เคยสงสัยกันไหมครับว่าทำไมยาตัวเดียวกันเนี่ย ราคาที่อเมริกากับที่ไทยมันต่างกันลิบลับเลย
ค่ะ มีคนพูดถึงบ่อย
ใช่ครับ อย่างยาแก้แพ้ธรรมดาธรรมดาเนี่ย ที่นู่นเขาว่าแพงกว่าบ้านเราหลายเท่าเลยนะครับ เรื่องราคายาที่มันต่างกันเยอะๆแบบนี้เนี่ย กำลังกลับมาเป็นประเด็นร้อนอีกครั้งนะครับ จากคำสั่งผู้บริหารล่าสุดของประธานาธิบดีทรัมป์
ๆ ค่ะ ตัวนโยบาย Equalization ใช่ไหมคะ
ใช่เลยครับ หรือที่เขาแปลว่าการทำให้เท่าเทียมกันด้านราคายา เพิ่งลงนามไปเมื่อ 12 พฤษภาคม 2025 นี้เองครับ
ค่ะ ก็วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องนี้แหละค่ะ ว่านโยบายนี้จริง ๆ แล้วคืออะไร มีเป้าหมายยังไง กลไกเป็นแบบไหน
ครับผม
แล้วก็ที่สำคัญเลย มันอาจจะส่งผลกระทบมาถึงบ้านเราระบบสาธารณสุข การเข้าถึงยาของคนไทยยังไงบ้าง โดยเราจะอิงข้อมูลจากบทวิเคราะห์ใน Fierce Pharma แล้วก็ Pharm Connection นะคะ
น่าสนใจมากครับ งั้นเรามาเริ่มกันเลยดีกว่าครับ แนวคิดหลักๆของ Equalization นี่มันคืออะไรครับ
ค่ะ หลักการสำคัญเลยนะคะก็คือสหรัฐเขาบอกว่าจะไม่ยอมจ่ายค่ายาแพงกว่าที่ประเทศพัฒนาแล้วอื่น ๆ จ่ายอีกแล้ว
อ๋อ
ค่ะ คุณทรัมป์ประกาศใช้สิ่งที่เรียกว่า นโยบายชาติที่ได้รับอนุเคราะห์ยิ่ง หรือ MFN นะคะ
MFN นะครับ
ใช่ค่ะ ซึ่งแปลง่ายๆก็คือ ราคาที่รัฐบาลสหรัฐจ่ายสำหรับยาบางตัวเนี่ยต้องไม่สูงกว่าราคาต่ำสุดที่ประเทศพัฒนาแล้วอื่น ๆ จ่าย
โห
คุณทรัมป์ถึงกับบอกว่าอยากจะลดราคายาลง 50-90%เลยนะคะ แล้วก็หยุดสิ่งที่เขาเรียกว่าการอุดหนุนระบบสุขภาพของประเทศอื่นด้วยค่ะ
ฟังดูเหมือนเน้นลดราคาในบ้านตัวเองเป็นหลักแต่ เอ๊ะ เหมือนจะมีเป้าหมายอื่นซ้อนอยู่ด้วยหรือเปล่าครับ
ใช่เลยค่ะ คือมันมีเป้าหมาย2ด้านเลย ด้านแรกเนี่ยชัดเจน คือลดราคายาในสหรัฐลงเยอะๆ
ครับ
ตามเป้าที่บอก 59-90%เนี่ยค่ะ โดยให้เวลาบริษัทยา 180 วัน ไปเจรจากับ HHS หรือกระทรวงสาธารณสุขของเขา
ครับผม
ส่วนเป้าหมายที่ 2 อันนี้ก็น่าสนใจ คือการกดดันให้ประเทศอื่นค่ะ ต้องยอมจ่ายค่ายาแพงขึ้น
อ้าว อย่างนั้นเหรอครับ
ค่ะ เพื่อไปแบ่งเบาภาระต้นทุนวิจัยและพัฒนาหรือ R&D ที่ทางทรัมป์มองว่าสหรัฐแบกอยู่คนเดียวมานาน เป็นการสร้างสิ่งที่เขาเรียกว่าความเป็นธรรมให้กับอเมริกานะคะ
โห แล้วเขาจะใช้กลไกอะไรมาบังคับใช้ล่ะครับ ฟังดูไม่ง่ายเลยนะครับ
ค่ะ ในคำสั่งระบุไว้ว่า ถ้าเจรจา 180 วันแล้วยังไม่ได้ผลเนี่ย HHS ก็อาจจะออกกฎมาบังคับใช้ราคา MFN เลย
โอ้คือบังคับเลย
ใช่ค่ะ แล้วก็ยังมีการขู่จะใช้ภาษีศุลกากรกับยาที่นำเข้า ถ้าราคาไม่ยอมลด
ครับ
แล้วที่น่าสนใจมาก ๆ อีกอย่างคือ การพิจารณาว่าจะอนุญาตให้นำเข้ายาจากต่างประเทศที่ราคาถูกกว่าได้ อันนี้เป็นการเปลี่ยนนโยบายเดิมของเขาเลยนะคะ
พลิกเลยนะครับ
ค่ะ รวมถึงมีการพูดถึงการจะไปลดบทบาทของพวกพ่อค้าคนกลางหรือ PBMs ด้วยค่ะ
ฟังดูแล้วผลกระทบในสหรัฐเองก็น่าจะมีทั้งบวกทั้งลบเลยนะครับเนี่ย
แน่นอนเลยค่ะ ด้านบวกก็คืออาจจะประหยัดงบรัฐ ลดภาระให้ผู้ป่วยได้เยอะมาก
ครับ
เคยมีการวิเคราะห์ MFN แบบคล้ายๆกันก่อนหน้านี้ เขาคาดว่าจะช่วยประหยัดงบ Medicare ได้เป็นหมื่นๆล้านดอลลาร์เลยนะคะ
โอ้เยอะมาก
แต่ว่าอีกด้านหนึ่งก็มีการต่อต้านเยอะมากจากฝั่งอุตสาหกรรมยา พวกกลุ่ม PHRMA เนี่ยออกมาเตือนเลยว่าอาจจะกระทบการพัฒนายาใหม่ กระทบเรื่องงาน
อือหือ
แล้วก็อาจจะทำให้สหรัฐต้องไปพึ่งการผลิตยาจากจีนมากขึ้นด้วยค่ะ แถมยังมีเรื่องกฎหมายอีก เพราะว่าความพยายามจะใช้ MFN ครั้งก่อนๆ ก็เคยโดนศาลสั่งเบรกไปแล้ว
ครับผม แสดงว่าเรื่องนี้ไม่ได้จบแค่ในอเมริกาแน่นอนผลกระทบมันน่าจะกว้างออกไปอีก ที่เราสนใจก็คือ มันจะมาถึงประเทศอื่น ๆ รวมถึงไทยเรายังไงบ้างครับ
ค่ะ ประเด็นสำคัญอยู่ตรงนี้เลยค่ะ คือถ้าสหรัฐซึ่งเป็นตลาดที่ใหญ่ที่สุดในโลกเนี่ย บีบให้ราคายาในประเทศตัวเองลดลงมากๆ
ครับ
มีความเป็นไปได้สูงที่บริษัทยาจะหาทางชดเชยรายได้ที่หายไป ด้วยการไปขึ้นราคาในตลาดอื่นๆ
อ๋อ อย่างนี้นี่เอง
คุณทรัมป์เองก็พูดชัดนะคะว่า ราคาจะสูงขึ้นทั่วโลกเพื่อให้เท่าเทียมกัน ตรงนี้ล่ะค่ะที่น่ากังวลสำหรับประเทศไทย
ทำไมถึงน่ากังวลกับไทยเป็นพิเศษเลยครับ ระบบเรามันต่างจากอเมริกาตรงไหนบ้างครับ
ของไทยเราเนี่ยรัฐค่อนข้างควบคุมเข้มงวด เรามีระบบหลักประกันสุขภาพถ้วนหน้า UHC มีบัญชียาหลักแห่งชาติ NEML คอยคัดยาจำเป็น
อือหือ
มีการจัดซื้อยารวมล็อตใหญ่ ๆ เพื่อต่อรองราคา มีการกำหนดราคากลาง แล้วก็ในอดีตเราเคยใช้มาตรการ CL ด้วยซ้ำ
ครับ
CL หรือ Compulsory Licensing
ใช่ครับ
เพื่อให้คนไทยเข้าถึงยาจำเป็นได้ทำให้โดยรวมๆแล้วราคายาในไทยเราต่ำกว่าสหรัฐมากค่ะ
อ๋อ เข้าใจแล้วครับ แปลว่าพอสหรัฐจะกดราคาตัวเองลงมาใกล้ๆกับราคาในไทย มันเลยจะเกิดปัญหากับเรา
ถูกต้องเลยค่ะ ความเสี่ยงคือ ถ้าเกิดราคายาในสหรัฐมันถูกกดลงมาจริง ๆ จนใกล้เคียงหรือเท่ากับราคาในไทยเนี่ย
ครับ
บริษัทยาข้ามชาติอาจจะไม่แฮปปี้ที่จะยอมรับราคาต่ำๆแบบที่ไทยเคยต่อรองได้อีกต่อไป
ทำไมล่ะครับ
เพราะเขากลัวว่าราคาต่ำในไทยเนี่ยจะถูกเอาไปใช้เป็นราคาอ้างอิง เพื่อกดดันราคาในตลาดอื่น ๆ ที่ใหญ่กว่า รวมถึงในสหรัฐเองด้วย
อ๋อ เป็นอย่างนี้นี่เอง
ค่ะ ผลที่ตามมาก็อาจจะเป็นการขึ้นราคายาที่นำเข้ามาในไทย หรือชะลอการนำยาใหม่ ๆ เข้ามา หรืออาจจะลดการขายยาบางตัวในไทยไปเลยก็ได้ค่ะ
หู ถ้าเป็นแบบนั้นเนี่ยกระทบ UHC เราเต็มๆเลยสิครับ การเข้าถึงยาของคนไทยโดยเฉพาะยาใหม่ๆ อาจจะยากขึ้น
ค่ะ มีความเป็นไปได้สูงเลยค่ะ งบประมาณของสปสช ก็อาจจะตึงตัวขึ้น การเข้าถึงยาของผู้ป่วยโดยเฉพาะยาใหม่ๆ ยารักษาโรคซับซ้อน อาจจะได้รับผลกระทบจริง ๆ
แล้วไทยเราพอจะรับมือยังไงได้บ้างครับ
ก็อาจจะต้องหันมาส่งเสริมยาชื่อสามัญหรือ generic แล้วก็การผลิตยาในประเทศโดย GPO หรือองค์การเภสัชกรรมให้มากขึ้นค่ะ
ครับ
หรืออาจจะต้องร่วมมือกับประเทศเพื่อนบ้านในอาเซียน เพื่อรวมพลังต่อรองซื้อยา
อือฮึ
หรือในสถานการณ์ที่มันบีบคั้นจริง ๆ ก็อาจจะต้องกลับไปพิจารณาเรื่อง CL อีกครั้ง แม้ว่ามันจะเป็นประเด็นที่ละเอียดอ่อนมากๆ ทั้งการเมืองและการค้าระหว่างประเทศนะคะ
ครับ
แล้วก็ยังมีอีกประเด็นคือ สหรัฐอาจจะหันมาตรวจสอบนโยบายราคายาของไทยเข้มข้นขึ้นกว่าเดิมด้วยค่ะ
สรุปได้ว่านโยบาย Equalization เนี่ย แม้ว่าเป้าหมายหลักเขาคือแก้ปัญหาราคายาแพงในบ้านตัวเอง
ค่ะ
แต่ผลกระทบมันอาจจะกระเด็นมาทำให้ยาในประเทศอื่นอย่างไทยเรา แพงขึ้นหรือเข้าถึงยากขึ้นได้ เป็นเหมือนดาบสองคมจริง ๆ นะครับ
ใช่เลยค่ะ มันสะท้อนให้เห็นเลยว่า นโยบายภายในของประเทศมหาอำนาจเนี่ย มันส่งผลกระทบเชื่อมโยงไปทั่วโลกได้จริงๆ
ครับผม
โดยเฉพาะกับประเทศอย่างไทยที่เราพยายามอย่างหนักเลยนะคะ ที่จะสร้างสมดุลระหว่างการเข้าถึงยาทั่วหน้า กับความยั่งยืนของระบบสุขภาพของเราเอง
ครับ ก็น่าคิดต่อจริง ๆ นะครับว่า ท่ามกลางภาพรวมราคายาระดับโลกที่อาจจะกำลังเปลี่ยนไปแบบนี้เนี่ย ประเทศไทยเราจะยังรักษาจุดแข็งของเรา เรื่องการเข้าถึงยาที่มีคุณภาพ ในราคาที่เป็นธรรมไว้ได้ยังไง
ค่ะ แล้วก็
แล้วเราจะสร้างสมดุลระหว่างการดูแลสุขภาพคนไทยในวันนี้ กับการส่งเสริมนวัตกรรมยาเพื่ออนาคตของเราต่อไปได้ยังไง อันนี้น่าจะเป็นโจทย์ใหญ่เลยนะครับ
เป็นโจทย์ใหญ่ทิ้งท้ายไว้เลยค่ะ